อ่ะมาดู เปรตแผ่นศิลา มีเท้าที่ยื่นออกมาจากแผ่นศิลา แต่แผ่นศิลานี่ เป็นตัวเปรตนะ แผ่นหินนี่แหละ เพราะเปรตนี้ ใจของเขามันหิน ที่ทรมานมากนะได้เนี่ย ลูกในตรงลูกในตาโอ้ไม่เจอ ไปอยู่กับที่อย่างเงี้ย ก็ไม่มีลูกในตาไม่รู้จะไปไหนเนี่ย ก็แบกกันไป แบกกันไปเรื่อยๆ แบกในระดับของหัวเข่า แค่นั้นเนี่ย เราไปลองแบกข้าวสารมันสักกระสอบนึง
ครับ
แล้วจะได้เทียบเคียงกันได้ แล้วก็หลับตาเดิน ดู บุพกรรมเขา ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ก็เกิดเป็นชาวเมือง เวลาพระสงฆ์บิณฑบาตมาได้เนี่ย ของขบฉัน พวกแอบดอด เอาไปซ่อน ไม่ให้พระฉัน ตัวจะได้กินซะเอง พระก็งงงเห็นไหม ยืนเกาศีรษะอยู่เนี่ย เอ๊ะบาตรมันตั้งอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะอยู่ๆนี่มันหายวับไปได้ยังไง ก็งงๆ แต่พวกที่ย่องเข้าไปนี่ก็ย่องไปแล้วไปอบาย ไปเกิดในมหานรกอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาใช้ กรรมเป็นเปรตอีก ถ้ามาเป็นมนุษย์ก็โอ้ลำบากอดอยากยากจนเป็นมหาทุกขตะนั่นแหละ หรือ นั่นอาหารนะ แต่นี่ เอาของสงฆ์ ขโมยของสงฆ์ไป บริขาร บาตรจีวรหรืออะไรที่ของที่ควรแก่สมณะบริโภค แอบขโมยไป ใจเนี่ย หยาบกระด้างมากไม่ให้พระใช้เลย เอาไปมันก็ไม่รวยหรอกไปอย่างเนี้ย ใจหินอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น ไปอบายในมหานรกแล้วก็มาขึ้นเป็นเปรต